ครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องการให้ทานนะครับ การทำบุญกิริยาวัตถุเนี่ยมี3ประการนะครับ เรียกว่าบุญกิริยาวัตถุ3ประการนั่นเองครับ ซึ่งได้แก่บุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยทาน บุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีล บุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยการภาวนา ซึ่งสัดส่วนในการปฏิบัติเนี่ยเราหลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับ สัดส่วนในการปฏิบัติเนี่ยจะแบ่งสัดส่วนใหญ่ๆเป็น4สัดส่วนนะครับ คืออย่างแรกก็คือทำนิดหน่อย อย่างที่2ทำพอประมาณ อย่างที่3ทำด้วยความมีประมาณยิ่ง อย่างที่4คือทำเป็นอดิเรกนะครับ ทั้ง4อย่างเนี้ยให้ผลที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ซึ่งรายละเอียดจะเป็นอย่างไร ลองไปดูกันได้ในเนื้อพระสูตรได้เลยครับ สัดส่วนของทาน ศีล ภาวนา ภิกษุทั้งหลาย บุญกิริยาวัตถุ3ประการนี้มีอยู่3ประการเป็นอย่างไร คือ 1. บุญกิริยาวัตถุสำเร็จด้วยทาน 2. บุญกิริยาวัตถุสำเร็จด้วยศีล 3. บุญกิริยาวัตถุสำเร็จด้วยภาวนา ภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยทานนิดหน่อย ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลนิดหน่อย ไม่เจริญบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยภาวนาเลย เมื่อตายไป เขาย่อมเข้าถึงความเป็นผู้มีส่วนชั่วในมนุษย์ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยทานพอประมาณ ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลพอประมาณ ไม่เจริญบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยภาวนาเลย เมื่อตายไป เขาย่อมเข้าถึงความเป็นผู้มีส่วนดีในมนุษย์ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยทานมีประมาณยิ่ง ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลมีประมาณยิ่ง ไม่เจริญบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยภาวนาเลย เมื่อตายไป เขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดา เหล่าจตุมมหาราชิกา ภิกษุทั้งหลาย มหาราชทั้งสี่นั้น เพราะทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยทานเป็นอดิเรก ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลเป็นอดิเรก ย่อมก้าวล่วงพวกเทวดาเหล่าจาตุมหาราชิกา โดยฐานะ10ประการ คือ อายุทิพย์ วรรณทิพย์ สุขทิพย์ ยศทิพย์ อธิปไตยทิพย์ รูปทิพย์ เสียงทิพย์ กลิ่นทิพย์ รสทิพย์ โผฏฐัพพะทิพย์ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยทานมีประมาณยิ่ง ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลมีประมาณยิ่ง ไม่เจริญบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยภาวนาเลย เมื่อตายไป เขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่าดาวดึงส์ ภิกษุทั้งหลาย ท้าวสักกะจอมเทพในดาวดึงส์นั้น ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยทานเป็นอดิเรก ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลเป็นอดิเรก ย่อมก้าวล่วงพวกเทวดาเหล่าดาวดึงส์โดยฐานะ10ประการ คือ อายุทิพย์ วรรณทิพย์ สุขทิพย์ ยศทิพย์ อธิปไตยทิพย์ รูปทิพย์ เสียงทิพย์ กลิ่นทิพย์ รสทิพย์ โผฏฐัพพะทิพย์ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยทานมีประมาณยิ่ง ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลมีประมาณยิ่ง ไม่เจริญบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยภาวนาเลย เมื่อตายไป เขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่ายามา ภิกษุทั้งหลาย ท้าวสุยามะเทพบุตร ในยามานั้น ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยทานเป็นอดิเรก ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลเป็นอดิเรก ย่อมก้าวล่วงพวกเทวดาเหล่ายามา โดยฐานะ10ประการคือ อายุทิพย์ วรรณทิพย์ สุขทิพย์ ยศทิพย์ อธิปไตยทิพย์ รูปทิพย์ เสียงทิพย์ กลิ่นทิพย์ รสทิพย์ โผฏฐัพพะทิพย์ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ทำบุญกริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยทานมีประมาณยิ่ง ทำบุญกริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลมีประมาณยิ่ง ไม่เจริญบุญกริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยภาวนาเลย เมื่อตายไปเขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่าดุสิต ภิกษุทั้งหลาย ท้าวสันดุสิตเทพบุตรในดุสิตนั้น ทำบุญกริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยทานเป็นอดิเรก ทำบุญกริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลเป็นอดิเรก ย่อมก้าวล่วงพวกเทวดาเหล่าดุสิต โดยฐานะ10ประการคือ อายุทิพย์ วรรณทิพย์ สุขทิพย์ ยศทิพย์ อธิปไตยทิพย์ รูปทิพย์ เสียงทิพย์ กลิ่นทิพย์ รสทิพย์ โผฏฐัพพะทิพย์ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ทำบุญกริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยทานมีประมาณยิ่ง ทำบุญกริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลมีประมาณยิ่ง ไม่เจริญบุญกริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยภาวนาเลย เมื่อตายไปเขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่านิมมานรดี ภิกษุทั้งหลาย ท้าวสุนิมมิตเทพบุตร ในนิมมานรดีนั้น ทำบุญกริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยทานเป็นอดิเรก ทำบุญกริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลเป็นอดิเรก ย่อมก้าวล่วงพวกเทวดาเหล่านิมมานรดีโดยฐานะ10ประการคือ อายุทิพย์ วรรณทิพย์ สุขทิพย์ ยศทิพย์ อธิปไตยทิพย์ รูปทิพย์ เสียงทิพย์ กลิ่นทิพย์ รสทิพย์ โผฏฐัพพะทิพย์ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ทำบุญกริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยทานมีประมาณยิ่ง ทำบุญกริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลมีประมาณยิ่ง ไม่เจริญบุญกริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยภาวนาเลย เมื่อตายไปเขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่าปรนิมมิตวัสสวัตตี ภิกษุทั้งหลาย ท้าวปรนิมมิสวัตวัตตี เทพบุตรในปรนิมมิสวัตวัตตีนั้น ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยทานเป็นอดิเรก ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลเป็นอดิเรก ย่อมก้าวล่วงพวกเทวดาเหล่าปรนิมมิตวัสวัตตีโดยฐานะ10ประการคือ อายุทิพย์ วรรณทิพย์ สุขทิพย์ ยศทิพย์ อธิปไตยทิพย์ รูปทิพย์ เสียงทิพย์ กลิ่นทิพย์ รสทิพย์ โผฏฐัพพะทิพย์ ภิกษุทั้งหลาย นี้แลบุญกิริยาวัตถุ3ประการ จากพระสูตรนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าการทำบุญกิริยาวัตถุ3ประการเนี่ยในแบบที่เราทำที่สัดส่วนที่แตกต่างกันนะครับก็ให้ผลที่แตกต่างกันตามมาด้วยเสมอนะครับซึ่งถึงแม้จะให้ตามสัดส่วนทั้ง4สัดส่วนนี้นะเราก็จะไม่ไปอบายทุกขติวินิบาตนรกแต่ว่าจะให้ผลในการไปสู่ภพภูมิที่แตกต่างกันออกไปได้เสวยสุขเวทนาที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองนะครับยังไงลองไปฝึกทำบุญกิริยาวัตถุ3ประการกันดูนะครับในชีวิตประจำวันเราทำได้ทุกคนนะครับทำได้ทุกที่ทุกเวลาที่เราสะดวกและถ้าทุกท่านมีเจตนาที่อยากจะทำบุญกิริยาวัตถุ3ให้สมบูรณ์แบบละอกุศลออกจากจิตแล้วตั้งมั่นที่จะกระทำบุญกิริยาวัตถุ3ประการให้สำเร็จจงได้ในภพชาตินี้ต้องทำได้แน่นอนครับขอให้มีความศรัทธาและความมุ่งมั่นมากพอครับ